กราบสวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง premier Sport วันนี้เราจะมาเทียบสถิติความแตกต่างของโอเล่กุนนาร์โซชา และเอริกเทนฮากกันนะครับ เรามาเริ่มจากฝั่งของน้าโอเล่กันก่อน ในฐานะที่เป็นอดีตนักฟุตบอลที่เคยมีเวลาได้เรียนรู้จากเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมาพอสมควร ถึงขั้นได้มีโอกาสคุมทีมสำรองน้าโอเล่น่าจะเป็นตัวเลือกเดียวที่ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ ในช่วงที่เขาเข้าคุมทีมสำรองชุดนี้ ที่ทำให้โซชาได้ทำงานร่วมกับพอล บ็อกบา และพอใจกับฝีเท้าของนักเตะรายนี้ ถึงขั้นออกปากว่าจะสร้างทีมโดยใช้พอล บ็อกบาเป็นศูนย์กลางหากได้ร่วมงานกัน ในตอนที่โซชาเข้ามาคุมทีมปีศาจแดง ไม่มีใครคาดหวังจากตัวเขามาก ระยะเวลาตามสัญญาเป็นการยืมตัวคุมทีมระยะสั้นจนจบฤดูกาล ซึ่งเป็นกรณีที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลกฟุตบอล ก็เป็นเครื่องบ่งบอกอยู่แล้วว่าเจตนาในเบื้องต้นคือการมาแบบชั่วคราว โซชาทำให้นักฟุตบอลที่เคยเหมือนจะหมดไฟในช่วงที่มูรินโญ่เข้ามาคุมทีมหลายคนกลับมามีความสุขในการเล่นฟุตบอลอีกครั้ง โดยเฉพาะนักเตะที่ถูกคาดหวังว่าจะเป็นอนาคตของทีมอย่างบ็อกบา แรชฟอร์ด มาร์ซิยาล หรือแม้แต่ลินเดเลิฟ หากตอนนั้นมูรินโญ่ยังอยู่ ก็มีโอกาสสูงที่นักเตะเหล่านี้จะตัดใจย้ายออกไปจากทีมกันหมด มากกว่าเรื่องของนักเตะก็คือระบบและสไตล์การเล่นของทีมที่ถูกอกถูกใจแฟนๆเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะช่วงวันแรกๆของการคุมทีมที่เรดอาร์มี่แทบจะน้ำตาไหลเมื่อได้เห็นทีมกลับมาเล่นฟุตบอลเกมรุกการต่อบอลสอดประสานที่ลื่นไหล ซึ่งไม่เคยได้เห็นมาก่อน และจะไม่มีวันได้เห็นหากมูรินโญ่ยังอยู่ ไหนจะไม่นับเรื่องความสัมพันธ์กับแฟนบอลที่กลับมาดีและเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอีกครั้ง หลังจากที่มีความแตกแยกกันระหว่างสโมสรและแฟนบอลที่ไม่ต้องการให้ The Special One ทำลายสโมสรที่พวกเขารักอีกต่อไป เล่ามาถึงตอนนี้ก็เหมือนว่าโซชาจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องของแมนยู เพราะสิ่งหลักๆที่โซชาทำคือการปลดปล่อยผู้เล่นที่ถูกพันธนาการมาเป็นแรมปี ให้มีโอกาสได้เล่นในแบบที่อยากเล่น ให้ได้เล่นในตำแหน่งที่เหมาะสมและให้อิสระในการตัดสินใจ ไม่ตีกรอบสำหรับนักเตะบางคน โดยเฉพาะจอมศิลปะอย่างพอล บ็อกบา มันคือการที่เขาได้รับการปลดปล่อยให้แสดงความสามารถที่มีในตัวออกมาอย่างเต็มที่ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขามีและพึงกระทำได้อยู่แล้ว ไม่ใช่เรื่องใหม่หรือได้รับการพัฒนาจากโซชา ส่วนทางด้านของเอริกเทนฮาก เมื่อวันที่ 21 เมษายน 2565 ที่ผ่านมา สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประกาศแต่งตั้งเอริกเทนฮากเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเป็นทางการ ท่ามกลางความคาดหวังอย่างสูงของแฟนบอลปีศาจแดงทั่วโลกว่ากุนซือชาวดัตช์จะเข้ามายกระดับทิศทางการทำทีมและแนวทางการเล่นให้ใกล้เคียงกับแมนซิตี้และลิเวอร์พูลให้ได้ ในวันที่เทนฮากเข้ามาสัมภาษณ์งานกับแมนยู เขาได้บอกกับผู้บริหาร 3 เรื่องคือ ในทีมชุดปัจจุบันนักเตะแมนยูมีความฟิตต่ำมาก อยู่ห่างจากทีมระดับแนวหน้าของยุโรปและเขาต้องการเปลี่ยนแปลงมัน อีกเรื่องคือรายชื่อนักเตะที่เขาอยากได้ จะต้องมีนักเตะจากอาแจ็กซ์อยู่ในลิสต์ และสุดท้ายเขาขอเวลาสร้างทีม 5 ปี ให้แมนยูเป็นทีมในอุดมคติของเขา เขากล่าวอีกว่า เขาเชื่อว่าทีมที่ดีไม่ใช่แค่ผู้เล่น 11 ตัวจริงที่ลงสนาม แต่หมายถึงทุกคนต้องพร้อมที่จะเสียสละและช่วยทีมอย่างเต็มที่ หลังจากรับงานคุมทีมอย่างเป็นทางการ โจทย์แรกที่เทนฮากทำคือปรับสไตล์การเล่นและรูปแบบการฝึกซ้อม เน้นไปที่การเล่นในพื้นที่แคบๆ ในรูปแบบ small side เพื่อสร้างความสัมพันธ์ ปรับจังหวะและสปีดบอล การแก้เพรสซิ่งและการเล่นแอนตี้เพรสซิ่ง การบิวอัพจากผู้รักษาประตูและกองหลัง เกมรุกจะต้องมีไอเดียการสร้างสรรค์ที่หลากหลาย สปีดบอลต้องเร็วและแม่นยำ สิ่งที่แฟนบอลแมนยูทั่วโลกได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นของทีมชุดนี้ คือการที่นักเตะแมนยูมีความฟิตที่มากขึ้น วิ่งมากขึ้น ไล่บีบบอล ไล่เพรสซิ่งใส่คู่แข่งเมื่อเสียบอล นอกจากนี้ทีมยังเน้นเกมรุก มีไอเดียการเข้าทำที่หลากหลาย ส่วนสถิติการคุมทีมของโซชาในฐานะกุนซือปีศาจแดง คุมทีม 168 นัด ชนะ 91 เสมอ 37 แพ้ 40 โอกาสชนะ 54% ในฤดูกาล 2018-2019 เขาพาทีมปีศาจแดงจบอันดับที่ 6 ในตาราง ส่วนปี 2019-2020 จบอันดับที่ 3 ปี 2020-2021 จบอันดับที่ 2 และในปี 2021-2022 เขาจบอันดับ 8 ทางด้านของเอริก เทนฮาก คุมทีม 60 นัด ชนะ 41 แพ้ 13 เสมอ 8 จบอันดับ 3 ในลีก พาทีมไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ เข้าชิง FA คัพและคว้าแชมป์คาราบาวคัพ สรุปโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนเพื่อนๆชอบสไตล์การทำทีมแบบของใคร คิดว่าใครปลุกปีศาจแดงได้ดีกว่ากัน ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดู